โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว RoV กันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Toro นะครับผม โรมมิ่งนะครับ ขอแค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับผมขอแค่ amulet กับ ไกอา standard นะครับ เป็น Toro สายเขียวนะครับ ออกของแค่2ชิ้นเนี่ย ผมบอกเลย โคตรอึดนะเดี๋ยวรอดูได้เลย ความอึดนั่งโคตรแบบ อึดสัตว์อะ แล้วยิ่งเอาพลังแฝงนี้มาด้วยนะ พลังแฝงเด้งเลือดอะโอ้โหแม่ง สุดจัด นี่ตายแล้วเนี่ย รอดไปได้ใครมา ดูเราเด้งเลือดเรื่อยนะ ยืนในป้อมยิงเลย แต่ต้องกลับว่ะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนได้เว้ย โอเค เอามังกรต่อเลยครับ เราต้อง รีบๆฟาร์มนะเพราะว่าของ2ชิ้นนี้ก็ถือว่า ก็แพงอยู่อ่ะ มันประมาณ 1,900 ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ต้องรีบๆฟาร์มครับผม ช่วงต้นเกมถ้าเกิดเราได้ อะไรนะ amulet มา เราจะได้เลือดเพิ่มถึง 2,000 นะครับ โอ้โหเพิ่มเยอะมากนะครับถ้าเกิดเราได้มาช่วงต้นเกมเราจะโคตรถึกเลยนะครับ แล้วเราก็รอไกอา เอากันเวทหน่อย ไกอาจะช่วยกันเวทนะครับผมและได้เลือดอีกประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 1,200 ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะบอกเลยว่าโคตรอึดนะครับ วันนี้ลิกเตอร์งัดโคตรเจ็บเลย ค่า2เราแม่งแรงนะครับทุกคน แม่งตีเป็น damage เวทนะ โคตรแรงอ่ะ นี่ เดี๋ยวดูช่วงกลางๆเกม late game นะครับ เบ่งแบบ กดท่า2เบ่งทีนี่ใครโดนเนี่ยคือแบบมีร้องอ่ะ damage เวทแม่งโดนประมาณ 1,400 1,500ไม่รอดโอ้รอดไปได้ บอกเลยว่า2ชิ้นเนี่ย จริงๆออกแค่2ชิ้นก็เอาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวดูเลย ขึ้นของซับมาก่อนครับ รีบๆครับผม เราพยายามเข้าไปแลกกับเขาได้นะครับเพราะว่าเราเอาพลังแฝง เด้งเลือดมา คือเราโดนตีก็ เราก็ยังมีเด้งเลือดอะ ยืนให้เพื่อนได้อยู่ อันนี้มีตัว โดดดักแม่งเลยบะเขาให้ทำอะไรครับ <laughs> เอ้ยไปไหน เบ่งขี้ บะบะดูผมเบ่งขี้ยังโดน600อะ damage เวท ไหนว่าจะลองเอา โตโร่มา เล่นของเวทดูหน่อย เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คอนเซปต์ช่องผมคือมันแหกทุกกฎของ RoV อยู่แล้ว <laughs> แม่งเล่นมั่วไปหมด คลิปนี้ผมบอกเลยว่าอึดจริงครับ สองชิ้นเนี่ยยอด โตโร่ก็เป็นตัว เล่น โง่ๆตัวหนึ่งครับ เล่นโคตรง่ายครับจังหวะนี้โดดดักโอ้โหยังพิ้วอ่ะไม่ทันไม่ละเอ้ยไม่รอดอยู่ดี โตโร่มันเล่นง่ายจัด ถ้าหนึ่งถ้าเกิดเราพุ่งใส่คีปใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะได้เกาะ พุ่งใส่คีปป่าคีปเลนพุ่งใส่ได้หมดนะครับ ได้เกาะเพิ่ม ถ้าสองเราก็จะแบบยืนเบ่งขี้ต้านสถานะต้านแบบต้านทุกอย่างอ่ะ โหไม่โดน นี่ครับกดล้างครับผม โตโร่เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ สามารถเข้าแล้วก็สามารถออกได้นะครับออกได้ทั้งท่าหนึ่งแล้วก็ทั้งอันตินะครับ แล้วแม่งเป็นตัวที่อึดที่สุดในเกมนะผมว่านะ เลือดแม่งเต็มหลอดอะ มีอยู่ช่วงนึงแม่งพีคๆอะโอ้โห มีคนหยิบเอามาเล่นนะผมเจอนะผมท้อเจอโตโร่เนี่ย ยิ่งเจอตอน late game นะโหยไม่ต้องทำอะไรกันเลย ยืนตีมันผมเจ็บแทน เกิดมันยิ่งออกเกาะไฟนะโอ้โห ตีไม่เข้า ดูว่าผมพยายามจะไม่กลับบ้านนะครับ
An ally has been defeated.
เราเอาฮิวมา2อันเลยตายไปสิครับไม่ยอมกลับ
You have been defeated.
เราเอาฮิวมาเอาทั้ง Recovery มานะครับ เรายืนสบายครับผม อย่างหนึ่งตัวเรา มีเกาะด้วยนะครับ ได้จากท่านหนึ่งนะ ก็คือมันอึดจัด
Your tower has been destroyed.
เขาได้ป้อมบนแล้ววะ ไงแพนด้า โดดเลยครับผม
An enemy has been defeated.
ไปไหนเทลไปไหน ชนอีกที ไม่ต้องลงแบบ ขาไม่ต้องแตะพื้นเลยนะเมื่อกี้ ดาครับผม นี่ครับ เพื่อนเราก็ไปตายนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปช่วย นี่ลาดช็อตลาดเป็นไงล่ะ <laughs> ลาดคีบเพื่อน อย่าทำเพื่อนกู
Has destroyed a tower.
ลิกเตอร์ฝั่งเขางัดเอาเรื่องนะผมบอกเลย แม่งงัดทะลุผมหมดอะ งัดทะลุผมไปเอาแอรี่ไปเอาแครี่อะ ดู
Has been defeated.
นี่ครับ ขึ้นเป็นไกอาเลย เราได้ amulet มาแล้ว จังหวะนี้เทลเขาจะเอากลางครับเราต้องมีสไปร์กันบ้างแหละบับบับบับไม่มี flicker ด้วยเรียบร้อยเทล แตกไปซะโบะ
An enemy has been defeated.
เหลืองครับผม นี่เราได้แค่ชิ้นเดียวเราก็เดินกลางแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่กลัวตายอะไรแล้วดูเลือดเด้งโคตรโหด อยู่นานคงไม่ไหวหนีก่อน อ้าวตามเหรออ้าวผ่านแล้วมึง โดดสิครับรออะไรบาบาบเขาให้ เข้ายันป้อมไม่กลัวด้วยเอาดิ
Defeated.
หวดยืนหวด จะรอดไหมวะ ฮะหัวนี่ยังไง หวดหวดเบ่งขี้แม่งไม่รอด
You have been defeated.
ไม่เป็นไรครับ
An enemy has been defeated.
ถือว่าคุ้มนะครับ ได้มา3ตัว คือผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดไอ้โตโร่มันเอาออกดาบแดงนี่มันจะเป็นยังไงวะ ออกดาบแดงสัก4เล่มนะ น่าทำนะเดี๋ยวต้องทำออกมา เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดโตโร่แม่งออกดาบแดงจะเป็นไง เดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับคลิป โตโร่ ดาบแดง คือตัวแม่งถึกอยู่แล้วอะ ออก damage แม่งเลย นะ ต่อยทีล่วง ไงครับแพนด้า ว่าจะเอาต่อ เดินวันนี้ต้องโดดครับ โหได้หมดงี้
An enemy has been defeated.
ไม่เหลือ
An enemy has been defeated.
เอ๊ะลิ กเตอร์ทำอะไร จะไปไหน มานี่ มานี่เลย ไปไหน ฮะ ผมอยากคลิกซียืนเบ่งขี้อยู่ตรงนี้ ตายซะ
Tower has been destroyed.
ลาแพนด้าต่อเลยครับ ยังไงแพนด้า โอ้โหอันติหนี โอ้ย
Ultimate.
ไล่ไม่ทันอะ ไปดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
ทาร่าไม่ยอมอ่ะทาร่าจะเอา โอ้เดินมาทำไมแพนด้า ผ่านเลยเอง
An enemy has been defeated.
แทนที่จะกลับบ้านไปตั้งหลัก อึดจัดอึดจัดยืนให้ยิงเลยดิ นี่ครับผมได้ไกอาแล้วยิงออกแค่2ชิ้นเนี่ยไม่ต้องออก ของอื่นแล้ว ผมมาออก amulet ต่อเลยนะครับ ออกสลับกันนะครับ amulet ไกอา amulet แล้วก็ไกอา จนครบอะ บอกเลยแค่2ชิ้นนี่มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว <laughs> กดท่า2นะครับ กันตาย กันซีซีได้อย่างดีนะครับ ยังไงมาไหล โดด ดักเลย นี่ ทำอะไรวิกเตอร์ ตีเราสิ นี่เด้งเลือดเลย
Your team has destroyed a tower.
นี่ข้อดีของไอ้ amulet นะครับ จังหวะเราแบบว่า เข้าไปนัวมาเงี้ย แล้วเรารอดออกมาได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ดันได้ยังไง จะบอกว่าจังหวะไอ้ ตอนเราเข้าไปบวกเนี่ย แล้วแบบเรารอดออกมาเนี่ย เลือดเราเหลือน้อยๆอ่ะ เราไม่ต้องกลับบ้านนะ ข้อดีของไอ้ amulet คือดีไงไหม คือคุณเดินเฉยๆอ่ะ เลือดมันเต็ม แล้วเลือดมันรีเองขึ้นเต็มหลอดอ่ะ เลือดเราจะรีนะครับ ถ้าเกิดเรา ไม่ได้ไฟท์ คือไม่ต้องกลับบ่อถ้าเกิดได้มา เดินเฉยๆยังเลือดเต็มแล้ว เหมือนบ่อเคลื่อนที่ <laughs> โคตรโหด ดูดิ <laughs> แล้วมันเด้งเลือดทีละ600 600อ่ะ แม่งเด้งเยอะกว่ายืนอยู่ในบ่ออีก ผมเข้าไปยืนในบ่อ ขาแตะเข้าไปทีแรกแม่งเด้งเลือด400นี่ดู เด้งเลือดทีละ700 700เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่กดโจมตีมันก็เด้งอยู่งั้นจนเต็มหลอด คือแม่งโกงสัตว์ไว้ง่าย ยิงมาเลยครับ ยิงมาเลยครับผม กดล้างให้เพื่อนครับ พร้อมเบ่งขี้ไปหนึ่งทีการซีซี กดอันติเข้าไปยัดแม่งเลย ออก นี่ อึดจัด ป้อมตีก็ไม่ตาย นี่ ดู โห จะดูซะหน่อย นี่เราถ้าเกิดเราไม่โจมตีนะ ต้องเด้งเลือดยันเต็มอ่ะ โอ้ยจังหวะนี้เจ็บ จังหวะนี้เจ็บ ไม่กลัวครับผม ออกก่อน เดี๋ยวตาย เดินเล่นก่อน เดินเล่นก่อน นี่ เด้งทีละ700 700 ลิกเตอร์เข้ามาทำไม ใครเห็นก็ว่าตายนะ <laughs> เรื่องแค่นี้ แต่ไม่ตายครับ สุดจัด นี่ เอาดิ แล้วก็ข้อดีของไกอาคือมันจะเด้งเลือดนะครับ ในระยะสั้นๆที่เราโดนโจมตีนะ จะเด้งเลือดอีกคือแบบโอ้โหแม่งเด้งเลือดมั่วซั่วจัดเลย ได้ไอเทมนี้ ยอดครับผม ก็คว้าตำแหน่ง MVP ของทีมไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับผม จบคลิปแล้วครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็ขอแค่คนละไลค์คนละแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ฝากกดซับให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ